โควิด -19 ยังคงติดอย่างหนักนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ 60 ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับยังไม่มีทีท่าจะเบาลงไปเลยแต่ในประเทศไทย happy ฮะยังคงอยู่ดีกินสบายนะครับก็โดยส่วนใหญ่ใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากก็มีแล้วก็การเว้นระยะห่างทางสังคมก็น้อยลง เพราะว่าโควิด -19 โดยส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นนะครับที่น่าสนใจเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศน่าจับตามองฮะหลายประเทศกำลังวุ่นวายในสถานการณ์ปัจจุบัน ไปเริ่มต้นที่ปรากฏการณ์ <coughs> กันก่อนนะฮะในอัฟกานิสถานปรากฏว่าระทึก นะครับกลุ่มติดอาวุธนะครับยิงจรวด 23 ลูกเข้าถล่มในกรีนโซลในคาบู มีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 8 ศพ นะครับกลุ่มติดอาวุธยิงจรวดอย่างน้อย 23 ลูกเข้าใส่ พื้นที่ชุมชนในกรุงคาบู นะครับเมืองหลวงของอัฟกานิสถานเมื่อช่วงเช้า นะครับเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 8 คน จรวดนับ 10 ลูกนะครับถูกระดมยิงเข้าใส่ไปตกบริเวณย่านที่พักอาศัยทางตอนกลางทางภาคเหนือในกรุงคาบู รวมถึงเขตกรีนโซนนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานทูตและบริษัทข้ามชาติหลายแห่งเมื่อเวลา 9 นาฬิกาเพียงเล็กน้อย นะครับเช้าวันนี้ก็มีจรวดยิงลงไปทั้งหมด 23 ลูก เข้าใส่กรุงคาบูและโชคไม่ดีจรวดเหล่านั้นตกเข้าใส่ชุมชนทำให้คนตอนนี้มีเพื่อนร่วมชาติของเราเสียชีวิตไปแล้ว 8 รายและอีก 31 รายได้รับบาดเจ็บ นะครับโฆษกของกระทรวงมหาดไทยของอัฟกานิสถาน นะครับได้มีการแถลงข่าวพร้อมกล่าวขอโทษว่าเป็นฝีมือกลุ่มตาลิบันนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์เห็นความรุนแรงและยกแรกก็มีคนตายคนเจ็บกันละ ในขณะที่รีพับลิกันนะครับก็ขอเลื่อนรับรองการเลือกตั้งของรัฐมิชิแกน หวังพลิกสถานการณ์ให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับคณะกรรมการของ พรรครีพับลิกันแห่งชาติและก็พรรครีพับลิกันสาขามิชิแกนนะครับเขียนหนังสือถึงคณะกรรมการหัวคะแนน ของรัฐมิชิแกน ใน รัฐดังกล่าวร้องขอให้เลื่อนรับรองผลการเลือกตั้งเป็นเวลา 14 วัน เปิดทางสำหรับการตรวจสอบบัตรเลือกตั้งใน เคาน์ตี้ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา ในความหวังพลิกผลการเลือกตั้งให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อย่างไรก็ตามเจ้าที่ของมิชิแกนนะฮะก็บอกว่าเจ้าที่ทำการตรวจสอบดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาตภายใต้กฎหมายในรัฐมิชิแกน หนังสือดังกล่าวมีขึ้นนะครับขณะที่เวนส์เคาน์ตี้รวมถึงดีทรอยต์เมืองคนผิวสีนะครับเป็นชนกลุ่มใหญ่กลายเป็นจุดเพ่งเล็งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในความพยายามล้มผลการเลือกตั้งภายในรัฐของศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี นะครับซึ่งเขาพ่ายแพ้แก่โจไบเดนตัวแทนของพรรคเดโมแครต สมาชิกรีพับลิกัน2คนฮะคณะหัวคะแนนของเวนเคาน์ตี้ พยายามถอน เสียงโหวตของพวกเขาที่ให้การรับรองผลการเลือกตั้งของเคาน์ตี้แห่งนี้ไปก่อนหน้านี้หลังจากได้รับการรับรองนะครับร้องขอจากทรัมป์แต่ทาง เลขานุการรัฐมิชิแกนซึ่งสังกัดพรรคเดโมแครตนะครับให้ความพยายามความเห็นว่าไม่สามารถถอนการ รับรองได้ซึ่งทำให้ ในเขตพื้นที่คนดำก็ทรัมป์ก็พ่ายแพ้เป็นเรื่องปกตินะครับคนดำออกมาประท้วง รัฐบาลของทรัมป์อย่างเต็มรูปแบบทรัมป์ก็สนับสนุนคนขาวอย่างเต็มสูบเช่นกัน ในขณะที่บราซิลก็อลหม่านนะครับผู้ประท้วงบุกห้างคาฟูหรือข้าวของจุดไฟเผา แค้นรปภ.ทุบตีคนดำจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับ ชายผิวดำคนหนึ่งนะครับ เสียชีวิตหลังจากถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้าง ค้าปลีกดังคาฟูในสาขาเมืองบอดูอาเลเกลนะครับทำร้ายก่อนหน้านี้ นะครับตระหนัก ถึงคนผิวดำแห่งชาตินะครับเรื่องเศร้าที่โหมกระพือความขุ่นเคืองให้กับชาวบราซิลนะครับคลิปวิดีโอของเหตุการณ์ถูกเผยแพร่ <coughs> บนโลกสังคมออนไลน์ และกระตุ้นให้ผู้คนออกมาชุมนุมประท้วงบางส่วนบุกเข้าไปในห้าง ทำลายสินค้าแล้วก็มีการจุดไฟเผา นะครับความเดือดดาลของชาวบ้านเกิดขึ้นหลังจากภาพวิดีโอที่ ชูอัลอันเบโดร เปเลสนะครับกำลังถูกชกเข้าที่หน้า นะครับนอกห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตคาฟูนะครับส่วนอื่นๆพบเห็นเปโตกำลังคุกเข่าซึ่งก็เป็นเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงที่บราซิลที่กำลัง หนัก ไม่แค่นั้นที่ฝรั่งเศสก็มีการประณามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ฝรั่งเศสก็ปรากฏว่าเกิดการประท้วงอย่างหนักใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมบริเวณกลางกรุงปารีส ประชาชนหลายพันคนชุมนุมประท้วงที่กรุง ฝรั่งเศสนะครับ ประท้วงต่อต้านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งทำให้มีการเผยแพร่ส่งภาพในหน้าของตำรวจและเจตนาทำให้เจ้าที่เหล่านั้นตกอยู่ในอันตราย มีความผิดทางอาญากระตุ้นให้ตำรวจต้องฉีดน้ำสลายการชุมนุมหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ถึงขั้นต้องระงับมาตรการเข้มข้นรวมถึงแก๊สน้ำตานะครับเข้าทำการควบคุมสถานการณ์ พวกสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวนะครับบอกว่าเจ้าที่ตำรวจและครอบครัวจำเป็นจะต้องได้รับการปกป้องจากผู้ถูก รังควาน ทางออนไลน์และการเผชิญหน้านะครับยามอยู่นอกเวลางาน แต่ฝ่ายคัดค้านบอกว่ามันละเมิดสิทธิเสรีภาพนะครับรายงานข่าวของสื่อมวลชน และเป็นเรื่องยากนะครับที่จะหาตัวตำรวจมารับผิดชอบต่อเหตุล่วงละเมิดใดๆ ในนั้นก็รวมถึงการใช้แก๊สน้ำตาเกินกว่าเหตุ ซึ่งเป็นประเด็นที่ประชาชนแสดงความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆในฝรั่งเศสประเทศที่ถูกเรียกว่าเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยตอนนี้ก็กำลังวุ่นวาย นะครับในขณะที่มีการจุดไฟเผาในกัวเตมาลา มีการเผา รัฐสภา นะครับประท้วงขับไล่ประธานาธิบดี นะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงกัวเตมาลาหลายร้อยคนนะครับจุดไฟเผาอาคารในรัฐสภาระหว่างการประท้วงเรียกร้องให้ประธานาธิบดีอเลฮันโดรนะครับ ลาออกจากตำแหน่ง หลังจากการเคลื่อนไหวผ่านทางงบประมาณหลายฉบับ <coughs> นะครับโหมกระพือความไม่พอใจคนในชาติอเมริกากลางที่ยากจนแห่งนี้ เปลวเพลิงที่โหมกระพือไหม้อาคารรัฐสภานะครับสามารถมองเห็นได้ไกล จากท้องถนนของกัวเตมาลาซิตี้โฆษกของสภากาชาดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเจ้าที่ของพวกเขา ได้เข้าไปรักษาผู้ที่รับบาดเจ็บจากควันพิษ นะครับหลายคนนอกจากนี้เหตุการณ์ดังกล่าวมีการประท้วง นะครับเรียกร้อง อัน จีอันตัมมัตเตลาออกอีกแห่งนะครับโดยจุดที่ผู้ชุมนุมประท้วงปักหลักอย่างสันติ ที่ทำเนียบเก่าของรัฐบาลในย่านเก่าแก่ของเมืองเหลืองสู้อยู่ไม่ไกลจากอาคารรัฐสภา ผู้ประท้วงไหลบ่า นะครับเต็มจัตุรัสในกลางกัวเตมาลาซิตี้นะครับบริเวณด้านหน้านะครับทำเนียบเก่า โบกธงชาติ และป้ายข้อความที่ระบุว่าไม่เอาคอร์รัปชันนะครับและ จีอัมมาเตออกไป คนกัวเตมาลารู้สึกไม่พอใจต่อรัฐบาลของ จีอันมาเตนะครับและสภาคองเกรสมากขึ้นเรื่อยๆต่อกรณีที่ประเทศแห่งนี้ขาดแคลนทรัพยากร และไม่มีงบประมาณในการต่อสู้กับโควิด -19 ซึ่งก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง ยังไม่จบแค่นี้ เป็นข่าวลับ นะมีการชี้ว่าสหรัฐอเมริกาถอนฟ้องคดียาเสพติดนะครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของเม็กซิโกแลกเปลี่ยนกับการจับหัวหน้าแก๊งค้ายาโอปิออยด์นะครับเฟนทานิล รอยเตอร์รายงานว่าแหล่งข่าวนะครับเปิดเผยว่า เม็กซิโกนะครับตกลงลับกับรัฐมนตรียุติธรรมของสหรัฐอเมริกา นะครับจะจับกลุ่มหัวหน้าระดับสูงของแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่แลกกับการถอนฟ้องคดียาเสพติดอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของเม็กซิโก นะครับซานวาดอร์นะครับเซียนป่วย โกเซเพลานะครับเพื่อความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับรอยเตอร์รายงานว่า รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาสั่งถอนฟ้องอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเม็กซิโกนะครับซานวาดอร์นะครับ ในสัปดาห์นี้โดยอ้างว่าเป็นความอ่อนไหว และ สำคัญ ทางนโยบายการต่างประเทศในการพิจารณาถึงประโยชน์ต่อการดำเนินการต่อคดี และในการแลกเปลี่ยนแหล่งข่าวระดับสูงของเม็กซิโกเปิดเผยว่าทางเม็กซิโกได้แจ้ง ในทางลับต่อรัฐมนตรียุติธรรม นะครับว่าจะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สหรัฐเพื่อทำการจับกุมหัวหน้าระดับสูงของแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ ค้าสารสังเคราะห์กลุ่มโอปิออยด์แฟนทาเนียนะครับซึ่งเป็นการซึ่งสร้างปัญหาให้กับสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเกมบีบเอาไว้ง่ายนะ บีบให้ต้องปฏิบัติตาม ในขณะที่แค่6วันเนี่ยนะครับโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาก็พุ่งขึ้น ถึง11ล้าน นะครับจาก11ล้านทะลุเป็น12ล้านในแคลิฟอร์เนียตอนนี้ต้องมีการประกาศเคอร์ฟิว สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิน12ล้านคน นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามข้อมูลแบบเรียลไทม์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ พบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ1ล้านคนล่าสุดนั้นไวรัสใช้เวลาแพร่กระจายเพียง6วัน ปัจจุบันชาติเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สะสม12ล้านคน เสียชีวิต 255,414 คน มากที่สุดในโลกทั้ง2กรณีนะครับโดยมันใช้เวลาในการผ่านหลักชัยอันน่าเศร้า12ล้านคนเพียง6วัน หลังจากแตะพุ่งระดับ11ล้านคน นะครับด้วยเคสผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นในอัตราที่น่ากลัวส่งให้ หลายเมืองนะครับหวนกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่เพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งก็ใช้หลักคิดของประเทศไทยในการล็อกดาวน์ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 5นะครับ ในขณะที่ Apple นะครับมีการถูกแฉ ใช้ล็อบบี้ยิสต์นะครับต่อต้านกฎหมายสหรัฐอเมริกาห้ามใช้แรงงานทาส ในอุยกูร์นะครับของจีน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า แหล่งข่าวนะครับเป็นเจ้าที่สภาสหรัฐระบุว่าบริษัทยักษ์ใหญ่มือถือของบริษัท Apple พยายามล็อบบี้ นะครับเพื่อให้เนื้อหานะครับกฎหมายยุติการใช้แรงงานทาสในจีนอ่อนลง นะครับหลัง Apple ตกเป็นจำเลย แล้วก็ตกเป็นข่าวซัพพลายเออร์ของตัวเองในจีนใช้แรงงานบังคับชาวอุยกูร์ผลิตชิ้นส่วน นะครับหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์รายงานว่ากฎหมายป้องกันการใช้แรงงานบังคับมุสลิมอุยกูร์นะครับเป็นการป้องกันไม่ให้บริษัท สัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับทั้งหลาย ใช้แรงงานบังคับชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ในจีน ในสายการผลิตของตนเอง ขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านมือถือและคอมพิวเตอร์หรือ Apple นะครับต้องใช้การผลิต ในจีนเป็นส่วนใหญ่โดยกลุ่มสิทธิมนุษยชนรายงานว่ามีการใช้แรงงานบังคับอุยกูร์ ในการผลิตชิ้นส่วนให้กับ Apple ก็เป็นรายงานข่าวนะครับที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจ เหตุการณ์ของคุณปู่คนหนึ่งปรากฏว่ากำลังจูงสุนัขไปด้วยมือเปล่า นะครับปรากฏว่าจู่ๆก็มี มัจจุราชนะก็คือจระเข้ปากเป็ดโผล่ ขึ้นมางับสุนัขของคุณลุงอย่างกระทันหัน นะครับสื่อต่างประเทศรายงานภาพวินาทีของคุณปู่ชาวแคลิฟอร์เนียนะครับขออภัยฮะฟลอริดาสหรัฐอเมริกาไม่กลัวตาย ลงไปไล่ล่าจระเข้ตีนเป็ดในน้ำจนสามารถช่วยน้องหมาวัย3เดือนของเขาพ้นจากขอบเหวแห่งความตายได้อย่างหวุดหวิด นะครับชื่อริชาร์ดวิลแบงค์คุณปู่วัย74ปีกระโจนลงไปในหนองน้ำหลังบ้าน ต่อสู้ปลุกปล้ำกับจระเข้นะครับอยู่ในผืนผิวน้ำสุดท้ายก็สามารถที่จะ ง้างปากของจระเข้นะครับให้มันคายสุนัขออกมาเป็นพันคาวาเลียคิงรัชได้สำเร็จ นะครับก็ปรากฏว่าเรากำลังเดินเล่นอยู่แถวบึงเขาบอกกับ CNN มันพุ่งพรวดขึ้นมาจากน้ำราวกับขีปนาวุธ ผมไม่คิดว่าจระเข้ตีนเป็ดจะเร็วขนาดนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากสัญชาตญาณกระตุ้นให้ผมกระโจนลงไปในน้ำในทันที นะครับหากคิดว่าการตะครุบจระเข้นั้นยากแล้วนะครับ การง้างปากของมันเป็นสิ่งที่สาหัส นะฮะหลายเท่า เขากล่าวว่าจระเข้งับบริเวณมือของเขาจนเป็นรูนะฮะทำให้เขาต้องพบแพทย์เพื่อรักษาแผลและฉีดยาป้องกันบาดทะยักนะครับนอกจากนี้แล้ว คุณปู่ยังมี บาดแผลถูกจระเข้งับบริเวณหน้าท้องนะครับแต่อาการส่วนใหญ่ไม่เป็นอะไรมากนะครับเหตุการณ์ถูกจับ ไว้โดยภาพกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งภายใต้ความร่วมมือระหว่างสหพันธ์อนุรักษ์สัตว์ป่าฟลอริดาและมูลนิธิ F-Stop นะครับ Foundation นะครับ บอกว่าเราอาศัยอยู่ในภูมิทัศน์เดียวกัน นะครับเจ้าที่รายหนึ่งของ สหพันธ์อนุรักษ์สัตว์ป่าฟลอริดาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นบอกว่าเราไม่ได้แค่ต้องการให้ทุกคนอดทนกับวิถีชีวิตสัตว์ป่า แต่ยิ่งกว่านั้นเราต้องเติบโตไปพร้อมกับสัตว์ป่าบน ภูมิทัศน์ นะครับ วิลแบงค์เห็นพ้องกับภารกิจดังกล่าว ของทางสหพันธ์อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับฟลอริดาและยืนยันว่าเขาไม่ต้องการให้มีการย้ายจระเข้ออกจากหนองน้ำหรือการจับมัน พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่ง ในวิถีชีวิตของพวกเรา เขาบอกว่ายังพาน้องหมาออกไปเดินเล่น ตามเดิม แต่จะ เว้นระยะห่างจากหนองน้ำอย่างน้อย10 ฟุต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย สัตว์เลี้ยงของเรามันก็เหมือนครอบครัวก็เหมือนคนในครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับสิ่งที่เราจะเห็นในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายไปทั่วโลก นั่นรวมถึงประเทศไทยโดยเฉพาะม็อบ ในบางประเทศถึงขั้นไปเผารัฐสภาเลยทีเดียว ในประเทศไทยก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนะก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรบริเวณ ด้านหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับกับไทยสมิตที่เป็นที่ตั้งของพรรคก้าวหน้าก้าวไกลนะครับเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โควิด -19 ยังคงติดอย่างหนักนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่60 ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับยังไม่มีทีท่าจะเบาลงไปเลยแต่ในประเทศไทย happy ฮะยังคงอยู่ดีกินสบายนะครับก็โดยส่วนใหญ่ใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากก็มีแล้วก็การเว้นระยะห่างทางสังคมก็น้อยลง เพราะว่าโควิด -19 โดยส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศ มีการป้องกันการกักโรคไว้ 14 วันทำให้โควิด -19 ไม่กระจายออกนะครับไปยังชุมชนต่างๆนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าวมหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดีเพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ